ลองถอยพี่หน่อยถอยเออโอเค
ยิ้มหน่อยคุณต้องยิ้มด้วย
สักครู่ครับสัก
พร้อมครับหนึ่งสองสาม
ครับมองกล้องครับหนึ่งสอง มองกล้องนะครับหนึ่งสอง เชิญเลยครับ มองกล้องครับหนึ่งสอง ครับหนึ่งสอง หนึ่งสองครับ มองกล้องครับหนึ่งสอง ครับ ครับมองกล้องครับหนึ่งสอง โอเคมองกล้องนะครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง
โอเค หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง กล้องครับหนึ่งสอง
สูงได้นะกว้างนะ
ครับหนึ่งสอง นะครับ กล้องครับหนึ่งสอง
โอเคหนึ่งสอง
มองกล้องครับหนึ่งสอง
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวสักครู่ครับ โอเคครับ โอ้ย รอด้วย รอด้วย สักครู่ครับ
ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ
มองกล้องนะครับ
หนึ่งสอง
ขออีกช็อตหนึ่งนะ
ตั้งเงยหน้าขึ้นได้เลย
สักครู่ครับ1 2 3ครับขออีกครั้งนะครับ
I know you really, really wrong, with no clothes in the show, with money.
Designer shoes, Jimmy Choo, Louis Boots.
ค่ะและตอนนี้เราสองคนขอนำทุกท่านนะคะ เข้าสู่หนังสือพิมพ์เชียงรายนิวส์ค่ะ 37 ปีแน่นอนว่าเรามีทีมที่ปรึกษาที่มีคุณภาพนะคะ ค่ะและในโอกาสที่ทีมที่ปรึกษาของเรานะคะขึ้นมาบนเวทีแล้ว
ที่วันนี้เป็นวันครบรอบ 37 ปีของ หนังสือพิมพ์เชียงราย ผมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมงานของหนังสือพิมพ์เชียงรายนิวส์นะครับ ที่ สร้างสรรค์และมุ่งมั่นผลิตสื่อที่มีมาตรฐาน ให้บริการกับชาวจังหวัดเชียงราย และผมก็ขอให้กำลังใจ และยินดีสนับสนุนกับ ทีมงานของ เชียงรายนิวส์ต่อไปนะครับ
ค่ะเราสองคนจะพาทุกท่านไปรู้จักกับทีมผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์เชียงรายนิวส์ค่ะ
ใช่ค่ะ หลาย ๆ ท่านเนี่ยแฝงตัวอยู่ในทุก ๆอำเภอ อันนี้ต้องบอกว่ามาจากทุกอำเภอของจังหวัดเชียงรายจริง
ใช่ค่ะ
ๆ นะคะ
และในค่ำคืนนี้นะคะ เพื่อเป็นเกียรติให้กับหนังสือพิมพ์เชียงรายนิวส์ในโอกาสครบรอบ 37 ปี ขอเรียนเชิญท่านชรินทร์ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้ให้เกียรติกล่าวแสดงความยินดีและบันทึกภาพร่วมกับทีมงานของหนังสือพิมพ์เชียงรายนิวส์ค่ะ
วันนี้เป็นวันที่ เป็นวันสำคัญของ สื่อมวลชน ที่มีความสำคัญและอยู่กับจังหวัดเชียงรายมาถึง 37 ปี ก็เป็นโอกาสที่จะได้พวกเราจะได้ร่วมแสดงความยินดีกับหนังสือพิมพ์เชียงรายนิวกับสื่อมวลชนเชียงรายนิว วันนี้การทำงานของสื่อมีความสำคัญ ต่อการทำงานทั้ง ภาครัฐ ภาคเอกชน และพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากครับ อย่างแรกคือวันนี้ส่วนราชการเองก็ อยากได้สื่อมวลชนที่เป็นมิตร อยากได้สื่อมวลชนที่สะท้อนข้อเท็จจริง สะท้อนปัญหา สะท้อนเรื่องราวที่ส่วนราชการจะได้ใช้ ข้อมูลเหล่านี้มา ทำงาน มาปรับปรุงการทำงาน มาสะท้อน มาทำให้การปฏิบัติหน้าที่ของราชการเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน วันนี้เราจะเห็น มีข่าวที่จริงบ้างไม่จริงบ้าง ข่าวที่อาจจะไม่จริง แต่สร้าง การรับรู้เหมือนข่าวจริง ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อ สังคมเป็นอย่างมาก นั้นวันนี้ผมเชื่อมั่นว่า เชียงรายนิวเดินทางมาถึง 37 ปี ผ่าน ยุคต่างๆ ยุคอาจจะเป็นยุคอนาล็อกเนี่ยพี่โชติศิริ ถ้าจะถามว่าในสมัยก่อนยุคอนาล็อกเป็นไงอาจจะต้องถามพี่โชติศิริกับคณะผู้บริหาร แต่วันนี้เมื่อเดินทางมาถึงยุคดิจิทัล สื่อก็ปรับตัวสังคมก็ปรับตัวเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อมั่นว่าเชียงรายนิว ผ่านประสบการณ์ ตั้งแต่ยุคอนาล็อก มายุคดิจิทัลแล้ว ก็เป็นเครื่องยืนยันว่า เชียงรายนิวเป็นสื่อที่มีคุณภาพ แล้วก็ผมก็เชื่อมั่นเช่นกันว่าในปีที่ 38 39 40 ไปเรื่อยๆ เชียงรายนิวจะเป็นสื่อที่ สื่อคุณภาพ ที่จะอยู่กับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงราย จะทำหน้าที่สมดุล ระหว่างการทำหน้าที่ การตรวจสอบ การเสนอข้อมูล การเสนอข้อเท็จจริงข้อแนะนำให้ภาคราชการภาคเอกชน ในขณะเดียวกัน สื่อเชียงรายนิวก็จะเป็นสื่อที่ช่วยสื่อสาร เรื่องราวที่เป็นประโยชน์ช่วยตักเตือนสังคมช่วยให้ข้อเท็จจริง กับพี่น้องประชาชน ผมเชื่อมั่นและพวกเราทุกคนก็เชื่อมั่นเช่นกัน ต้องขอบพระคุณที่สื่อเชียงรายนิวทั้งผู้บริหารได้ทำหน้าที่อย่างมีคุณภาพมาตลอด ในโอกาสนี้กับผมขอเป็นตัวแทนของทุกท่าน ได้อำนวยพรให้ท่านผู้บริหารท่านคณะกรรมการบริหารและท่านที่ปรึกษาทุกท่านนะครับ ได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงมีกำลังใจที่เข้มแข็งที่จะทำหน้าที่สื่ออย่างมีคุณภาพและขอให้กิจการของเชียงรายนิวส์ ประสบความสำเร็จเป็นขวัญใจของชาวจังหวัดเชียงราย ตลอดไปครับขอบพระคุณครับ
ก่อนอื่นนะครับต้องขอ กราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมแสดงความยินดีกับการครบรอบ 37 ปีของหนังสือพิมพ์เชียงรายนิววันนี้นะครับ การทำหนังสือพิมพ์ ผมเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อ 37 ปีที่ผ่านมานะครับ ถือเอาฤกษ์วันฉัตรมงคลวันที่ 5 พฤษภาคมเป็นวันเปิดหนังสือพิมพ์และเราเป็นหนังสือพิมพ์ฉบับแรกที่ทำออก เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ยังไม่มีหนังสือพิมพ์สีสีนะครับเราทำสีสีเป็นฉบับแรกของจังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วเรามีอุดมคติอยู่เสมอว่าการทำงานเราทำงานเพื่อหามิตร เราไม่ได้ทำงานเพื่อหาศัตรู ผมบอกกับน้องๆผู้สื่อข่าวทุกท่านว่าเมื่อสมัยก่อนนี้นะครับหนังสือพิมพ์มีอิทธิพลพอสมควรนะครับเพราะยังไม่มีสื่อดิจิตอลเดี๋ยวสมัยนี้เราจะไม่เอาเยี่ยงอย่างสื่อมวลชนที่ชอบหาเรื่องคือลงข่าวเรียกว่าตีกินนะครับ ผมบอกกับน้องๆทุกคนว่าเราทำงานสื่อมวลชนเราหามิตรเราสร้างสรรค์เราสร้างความเจริญร่วมกับทางจังหวัดเชียงรายให้ เป็นที่รู้จักในแง่มุมของความดีไม่ใช่ อันไหนที่มันไม่ดีเราก็พยายามจะไม่เอาออกมาถ้าเผื่อแต่ก็ประสานกับทางหน่วยงานต่างๆว่าอย่างนี้อย่างนี้นะครับประชาชนเขาแจ้งมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถึงทุกวันนี้ ทุกคนเข้าใจดีว่าผม ที่ท่านมาทุกคนเนี่ยท่านมาเพราะว่าท่านมีความรักในตัวผมในความที่เป็นมิตรกับผมนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ก็วันนี้ถ้าเกิดมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่บกพร่องในการต้อนรับนะครับเพราะธรรมดา บุคคลมากนะครับความจริงเราก็พยายามจะเตรียมการไว้ให้ดีแต่ทุกอย่างมันต้องมีสิ่งบกพร่องนะครับถ้ามีสิ่งบกพร่องผมขอน้อมรับไว้คนเดียวนะครับก็ขอ ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่ให้การติดตามให้การดูแล และให้ความเชื่อมั่นว่าผมยังเป็นมิตรและทำความเจริญให้กับจังหวัดเชียงรายตลอดมาเหมือนอย่างทุกท่านให้ความไว้ใจณที่นี้ที่ท่านให้เกียรติมาร่วมงานกับผมกราบขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ คุณโชติศิริดารายนนะคะ บรรณาธิการหนังสือพิมพ์เชียงรายนิวส์ค่ะ
เชียงรายนิวส์อวอร์ด 2025
เพราะว่าทุกพื้นที่นะคะรวมไปถึงทุกจังหวัดมีคนดีอยู่นะคะเราก็จะให้คนดีได้มีพลังสร้างสรรค์นะคะเพื่อสังคมไทยของเราจะได้เป็นสังคมที่น่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะแสดงความยินดีด้วยค่ะแล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะคะที่ให้การสนับสนุนค่ะ
นะคะตัวแทนจากโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์ค่ะตัวแทนจากโรงพยาบาลเชียงรายรามค่ะ
ค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงรายนะคะขอเชิญผู้แทนค่ะ
โรงวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะและตัวแทนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ
บริษัทภูผา 999 ไทยโลจิสติกส์จำกัดค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ลำดับ แล้วนะคะลำดับต่อไป
รบกวนทั้ง 3 ท่านที่อ่านรายชื่อเมื่อตะกี้เตรียมตัวด้านข้างเวทีเลยนะคะ
นะคะ
ค่ะและเซตต่อไปนะคะรบกวนเตรียมตัวด้านข้างเวทีเลยค่ะตัวแทนจากบริษัทขณะเดียวกันค่ะขอรบกวนอีกทั้ง 3 ตัวแทนทั้ง 3 หน่วยงานนะคะเตรียมตัวนะคะนั่นก็คือ
ค่ะ ให้กับชาวเชียงรายมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
หลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะอ่านหนังสือพิมพ์ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ กลับมาอ่านใหม่ได้นะคะ